สวัสดีครับ วันนี้มีพัสดุมา1ชิ้น เดี๋ยวมาแกะกันว่าคืออะไร แทน สั่งมาจากต่างประเทศนะครับ แพ็กเกจมาดีมาก หนามากแล้วก็ซีลมาอย่างดีครับผม เป็น ไมค์ Comica eJoy Uni Pro นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันครับว่าข้างในมี อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ เบื้องต้นก็กล่อง ไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับ โอเค แกะกันเลย ชึบ อันนี้เป็นตัวที่เป็นขาตั้งนะครับผม เป็นขาจับกับโต๊ะนะครับ ในกล่องก็จะมี อันนี้เป็นตรงบังไมค์นะครับผม แผ่นบังไมค์สาย USB Type C นะครับ ก็จะมี2อันนี้แล้วก็ จะเป็นสายรัดนะครับสำหรับไว้เก็บสายนะครับผม ให้มาเยอะมากเลยสายรัด แล้วก็เป็น ขายึดจับกับโต๊ะนะครับผม โต๊ะคอมพิวเตอร์ของเรานี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือ แล้วก็ตัวไมโครโฟนนะครับผม ก็แพ็คมาอย่างดีเช่นกันนะครับ แพ็กเกจจิ้งมาดีมากนะครับ การกระแทกทุกชิ้นเลย แล้วก็ในกล่องเขาก็แพ็คมาดี ข้างล่างก็จะเป็น ขาตั้งนะครับ ที่ยึดติดกับโต๊ะนะครับ ตัวนี้จะไม่มีขาตั้งเล็กให้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะไมโครโฟนกันนะครับ ไมโครโฟน รูปร่างหน้าตา ดีใช้ได้เลยครับผม เรียบหรูดูดี วัสดุเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น USB Type C สำหรับต่อเข้าโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์นะครับ กรณีใช้ไร้สายนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวจับกับขาโต๊ะ คู่มือ แผ่นบังไมค์อย่าลองแกะดูนะครับ สำหรับพวกกันเสียง กระเด็นเข้าไมค์อะครับ พวกพอพาน ฟอฟัน อะไรเงี้ยนะครับ พึพึพึจะไม่มีเสียงลมอัดเข้ากับไมค์โดยตรงนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการซับเสียงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่เก็บสายนะครับผม ให้มาเยอะ แล้วก็ USB Type C นะครับ ก็ยาวพอสมควรนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ใช้หรอก เพราะว่า USB Type C ที่บ้านเต็มเลย ก็อันนี้ขาตั้งนะครับ ขาตั้งทั่วไป ถ้าซื้อแบบเขาว่าก็จบสุดจะได้ไม่ต้องหาหัวแปลงนะครับ หลังจากประกอบไมโครโฟนก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ยึดกับ ขาโต๊ะคอมด้านหลังนะครับ เขาไม่มีขาตั้งตัวเล็กมาให้นะครับ อันนี้เป็นเสียงจาก iPhone 15 Pro นะครับ เราก็จะเปิดให้ดูกันนะครับ ก็จะมีนี่นะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับผม อันนี้ปุ่มเปลี่ยนไฟนะครับ อันนี้เปิดปึ้ง กดค้างไว้นะครับ มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผม อันนี้ mic gain นะครับ สำหรับ ลดเสียงเพิ่มเสียงไมโครโฟนของเรานะครับ ก็จะเป็นโหมด RGB นะครับผม กดหนึ่งที เปลี่ยนเสียง เอ้ย เปลี่ยนสี อันนี้ก็จะเป็นโหมดเปลี่ยนสีไฟ RGB นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ ลองเล่นดูนะครับ เปลี่ยนได้หลายสีนะครับ RGB อันนี้ก็ไล่กระพริบ อันนี้ไม่แน่ใจว่าไล่เป็นเฉดหรือเปล่า ก็ กดค้างตรงนี้ คือปิด กดค้างตรงนี้ คือเปิดแล้วนะครับ ตัวด้านข้างก็จะเป็นรู เสียบหูฟังไว้สำหรับมอนิเตอร์เสียงในการพูดนะครับ ด้านหลังก็จะมีพอร์ต USB Type C สำหรับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ คอมพิวเตอร์นะครับ แบบเสียบสายนะครับ หรือมือถือก็ได้นะครับ แบบเสียบสายที่ไม่ได้ใช้ระบบไร้สายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว เชื่อมต่อแบบไร้สายนะครับ เสียบที่ตูดมือถือหรือตูด แท็บเล็ตได้เลยนะครับ เป็น Type C นะครับ แล้วเขาก็จะแถมตัวแปลงมาให้นะครับ สำหรับต่อกับ Type A ก็ได้นะครับ ตรงนี้ต้องต่อไมค์ก่อนถึงจะใช้ได้ เดี๋ยวผมจะเสียบเจ้าตัวนี้เข้า iPhone 15 Pro ของผมนะครับ เครื่องนี้เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ยเป็นเสียงจาก iPhone 15 Pro นะครับ แทม ตอนนี้เราก็เสียบ ยินอยู่นี้คือเสียงจากไมค์ Comica eJoy Pro นะครับ ไฟสีน้ำเงินจะเป็นโหมดธรรมดา อันนี้ก็จะเป็นเปิดเสียงเบาเสียงไมโครโฟนนะครับ ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 3 4 ฮัลโหล 1 2 4 1 2 3 4 ฮัลโหล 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 1 2 3 4 นี่นะครับ มันก็จะปรับได้รอบตัวมันเลยนะครับ ตรงนี้คือโหมดธรรมดานะครับ ไฟสีฟ้า ถ้ากดหนึ่งที จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตัดเสียงรอบข้างนะครับผม สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ อันนี้โหมดตัดเสียงรอบข้างนะครับ แล้วก็กดหนึ่งที จะเป็น ได้ยินไหมฮัลโหลฮัลโหล 3 4 1 2 3 4 ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม mute เสียงนะครับผม ฟังก์ชันง่ายๆนะครับ เสียบใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver นะครับ ผมก็ใช้กับเจ้า iPad mini แล้วก็ตอนนี้ก็เสียบ iPhone 15 Pro อยู่นะครับผม สะดวกสบายนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ